สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาอัปเดตราคาไม้มงคลและไม้ประดับสวยๆนะคะ ที่ร้านนานาพันไม้จังหวัดมหาสารคามค่ะ ร้านนี้นะคะ มีเจ้าของร้านชื่อว่าน้องเอ็มค่ะ น้องเอ็มจะคอยบริการแล้วก็แนะนำต้นไม้สวยๆให้ให้กับลูกค้านะคะ บริการประทับใจมากๆค่ะ มาดูกันค่ะว่าช่วงนี้ต้นไม้อะไร
ตอนนี้ ต้นนี้มาแรงใช่ไหม
หรือไม้มงคลอะไรที่มาแรงและขายดีมากๆค่ะ
เอามาแรงขายดีที่สุด
มารดำ
ไหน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 โคตรรวย
ช่วงนี้โคตรรวย
โคตรรวย อ๋อกระถางเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยครับ
กระถางละห้าร้อยบาทโคตรรวยขายดีที่สุดใช่ไหมช่วงนี้
ครับ เศรษฐีรวยทรัพย์
อืมใบสวยด้วยนะ
เศรษฐีรวยทรัพย์ คือยังต้นใหญ่นะครับ
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วต้นนี้ล่ะชื่ออะไร
อันนี้กุมารดำ
กุมารดำเท่าไหร่คะ
กุมารดำ เอ่อ แปดร้อย
กระถางนี้แปดร้อยบาท
ครับ
มีกี่กระถางสามกระถางเหรอคะ
เหลือสามกระถาง
เหลือกระอ๋อเหลือสามกระถางกระถางละแปดร้อยบาทต้นนี้ล่ะ
ต่อรองกันได้ตัวนี้สามร้อยห้าสิบครับ
อ๋อต่อรองกันได้ต้นนี้สามร้อยห้าสิบชื่อว่าอะไรคะ
ครับเศรษฐีรวยทรัพย์
อ๋อเศรษฐีรวยทรัพย์อันนี้ต้นเล็กถ้าต้นโตก็จะเป็นฟอร์มนั้นเนาะ
ครับผม
อ๋อ แล้วกุมารแดงล่ะคะห้าร้อยใช่ไหมกระถางนี้
เหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้เหลือเหลือแค่นี้หมายถึงว่าแต่ก่อนเนี่ยมีเยอะเหรอ
ครับ
ขายดีเหรอคะ อ๋อกุมารแดง
พวกตระกูลตระกูลกุมารเรียกทรัพย์ขายดีอยู่
อ๋อกุมารเรียกทรัพย์ขายดีที่สุดช่วงนี้เนาะ อืม
พัด
หยกจักรพรรดิต้นเท่าไหร่คะ
พันห้า
หนึ่งพันห้าร้อยบาทอันนี้ดอกใช่ไหมคะ
ดอกครับ
อ๋อดอก อืมสวยสวยอู้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่สวยค่ะ เนี่ยค่ะ
โชคเขาสั้นครับ
อ๋อนี่โชคเก้าชั้น
ครับ
อันนี้กระถางเท่าไหร่คะ
ถางละพัน
หนึ่งพันบาท
ครับผม
อ๋อนี่ก็ใช่ใช่ไหม
เอ่อตัวนั้นเศรษฐีเงินหนา
อ๋อตัวนี้ต้นนี้ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เศรษฐีเงินหนา อู้ต้นใหญ่สวยมาก กระถางใหญ่ด้วยเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้สามพันห้า
สามพันห้า โอ้กระถางใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
มาที่ร้านต่อรองกับน้องเอ็มได้เลยค่ะ
อินเดีย
ยางอินเดีย กระถางกระถางเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยบาทต้นใหญ่นะต้นเล็กล่ะ หรือว่าไซส์เดียวกัน
ไซส์เดียวกัน
อ๋อไซส์เดียวกันราคาเท่ากันกระถางละห้าร้อยบาท
ใหญ่เล็กก็ห้าร้อย
ใหญ่เล็กก็ห้าร้อยใครมาก่อนก็ได้ต้นใหญ่ว่างั้นเถอะเนาะ ใครมาทีหลังได้ต้นเล็ก อ๋อต้นเล็กมีสองต้นไง มีต้นแม่กับต้นล
ต่อรองกันูได้
ก มาต่อรองได้เลย อ๋อ ในช่วงนี้คนก็นิยมปลูกไม้มงคลกันเยอะนะ
ครับ ส่วน ส่วนมากเขาจะเอาไป
ส่วนใหญ่
ขึ้นบ้านใหม่
อ๋อขึ้นบ้านใหม่เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมคะ
พวกเกษียณอย่างเงี้ย
อ๋อ
ของขวัญวันเกิด
ของขวัญขึ้นวันเกิดของขวัญขึ้นบ้านใหม่ เป็นไม้มงคลใช่ใช่ อืม ปกติต่างราคาจากบาทอันนี้ราคา
ปกติตั้งราคาแปดร้อย
กระถางนี่แปดร้อยเหรอคะ
ครับ
ถ้ากระถางเล็กล่ะ
แต่ ตัวนี้สองร้อยสามร้อยก็ขาย
อ๋อ <laughs> คือว่าจังซัน ตอนนี้ยังขายดีในร้าน
เดี๋ยวนี้บอกครับ
จ้ะ
จะเป็นพวกโคตรรวย
เหรอใส่ต้นคนรวยคนรวยขายดีกว่าหมู่เหรอ อ๋ออันนี้ขายดีกว่าหมู่
ครับผม
วันนี้นะคะพาเพื่อนๆนะคะมาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ร้านของคุณน้องเอ็มนะคะชื่อร้านนานาพันไม้จังหวัดมหาสารคามค่ะอยู่ที่ตลาดแก่งลึงจานนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะแวะมาเลือกได้เลยค่ะร้านเปิดทุกวันนะคะสำหรับร้านนานาพันไม้ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะต้นนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคนราคาที่จำหน่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะใครสนใจก็แวะมาเลือกได้เลยค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้องเอ็มเจ้าของร้านนานาพันไม้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะคะใครสนใจก็สามารถโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะก็สามารถติดต่อน้องเอ็มได้โดยตรงค่ะวันนี้กิกกี้ต้องลาทุกคนแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ